พลิกคดี ทิดแย้ม สาวเก็ต รับแล้ววิดีโอคอลฉาว พลิกคดีสะเทือนวงการสงฆ์ ทิดแย้ม และสาวเก็ต สารภาพแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประเด็นร้อนวันนี้ ข่าวที่เราจะพาไปติดตามกันในวันนี้คือความคืบหน้าของมหากาพย์คดีทุจริตยักยอกเงินวัดไร่ขิงที่สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมไทยและวงการสงฆ์เป็นอย่างมาก จากกรณีเงินวัดหายไปกว่า 847 ล้านบาท ซึ่งเป็นปริศนาใหญ่ที่ทั้งประเทศจับตามองมาโดยตลอดล่าสุด คดีนี้เริ่มมีความชัดเจนและพลิกหน้าสำคัญ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาเปิดเผยว่าอดีตพระชื่อดังอย่าง ทิดแย้ม หรือพระธรรมวชิรปัญญาภรณ์ไม่ได้ติดพนันอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่กลับเป็นสาวเก็ตหญิงคนสนิทที่ถลำลึกในวงการบาคาร่าออนไลน์ วิดีโอคอลฉาวเงินวัดหายไปไหน พลตำรวจเอกภัทรวุฒิอ่อนช่วยผู้กำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามได้เปิดเผยถึงคำสารภาพของสาวเก็ตหรือนางสาวอรัญญวรรณโดยเธอรับสารภาพว่าตนเองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทิดแย้ม และเคยมีการวิดีโอคอลในลักษณะไม่เหมาะสมจริง พร้อมยอมรับว่าได้รับเงินสดจำนวนหลายล้านบาท จากอดีตพระเพื่อนำไปเล่นพนันออนไลน์และซื้อทรัพย์สินต่างๆ ทั้งรถยนต์หรูหรารวมถึงกระเป๋าแบรนด์เนมอีกด้วย และที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือเธอได้เผยว่าเคยนำคลิปวิดีโอลับไปข่มขู่ ทิดแย้ม โดยขู่ว่าจะปล่อยให้เป็นข่าวฉาวหากไม่โอนเงินให้จนนำไปสู่การทะเลาะกันอย่างรุนแรง และเป็นสาเหตุที่อดีตพระต้องเรียกตัวเธอมาเพื่อทุบทำลายโทรศัพท์มือถือหวังทำลายหลักฐานสำคัญ เบื้องหลังเงินวัดหายยังมี มือที่สามซ่อนอยู่ แม้ว่า สาวเก็ตจะรับสารภาพถึงวิดีโอคอลฉาวและบทบาทในการเล่นพนันแต่นักสืบยังไม่ปิดประเด็นการมีบุคคลที่สามหรือผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนย้ายเงินวัดโดยคาดว่าอาจมีการฟอกเงินผ่านบัญชีม้าหลายชั้นและโอนออกนอกประเทศผ่านกระเป๋าคริปโตเคอเรนซี ทำให้ทีมสืบสวนต้องขยายผลร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเพื่อตรวจสอบธุรกรรมย้อนหลังกว่า 2 ปีเลยทีเดียว ทิดแย้มขออโหสิกรรม ด้าน ทิดแย้มเองก็ได้ออกมาสมัครใจลาสิกขาเองไม่ได้ถูกบังคับหรือกดดันจากใครพร้อมขออโหสิกรรมต่อญาติโยมผ่านสื่อท้องถิ่นว่าผมขอรับผิดไว้คนเดียวขอให้ชาวบ้านให้อภัยอย่าโกรธวัดอย่าโกรธพระรูปอื่นเลย บทสรุปของมหากาพย์คดีนี้จะเป็นอย่างไร ในเมื่อเบื้องหลังมหากาพย์เงินวัดหายไม่ได้มีแค่เรื่องบาปแต่ยังซ่อนเงื่อนปมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและฉาวโฉ่การสืบสวนของเจ้าหน้าที่จะสาวลึกไปถึงใครอีกบ้างและบทสรุปของคดีนี้จะลงเอยอย่างไร สังคมยังคงจับตาดูอย่างใกล้ชิด